รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผมเคยบอกกับพี่น้องไป ว่าเรื่องของเทศกาลลอยกระทง มันเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพิธีกรรม เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อ ที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าในศาสนาอื่นๆทั้งสิ้น ซึ่ง ในปีนี้เนี่ยนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยบอกกับพี่น้องไป ตรงกับวันพุธ ที่ 6 พฤศจิกายนแต่ว่าไม่ใช่วันพุธนะดูผิดไปนิดหนึ่ง ตรงกับวันพฤหัสที่ 6 พฤศจิกายนในปีนี้เนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย จะต้องศึกษาดูให้ดี ฟังเรื่องศาสนาเนี่ยให้มากๆแล้วก็พยายามอย่างยิ่ง ที่จะต้องออกห่างการที่จะนำเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานลอยกระทง ที่เขามีการจัดงานกันมีการจุดพลุมีการทำอะไรกันก็ตามแต่เราอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็เลยเกิดประเด็นนะครับเกิดประเด็นหนึ่งซึ่งมุสลิมจำนวนมากซึ่งก็ถามกันมาทุกปีเลย ว่า ในเมื่อมุสลิมนะเข้าใจแล้วไม่สามารถร่วมลอยกระทงได้ ไม่สามารถที่จะไปผลิตกระทงไปขายกระทงได้ เหมือนกับศาสนาอื่นๆเขาทำกันถ้างั้นมุสลิมไปเที่ยวเฉยๆได้ไหม ไปเที่ยวเดินดูเขาจุดพลุกันไปเที่ยวงานลอยกระทงมีประกวดนบนางนางนพมาศใช่ไหมประกวดกระทง ประกวดอะไรล่ะไอ้รถอะไรต่างๆที่เขาจัดกันอย่างสวยงาม ซึ่งถ้าจะไปเที่ยวอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ยได้ไหม โดยอ้างว่า ก็ผมแค่ไปเที่ยวอย่างเดียวงานลอยกระทง ไม่ได้ไปร่วมลอยกระทงเหมือนกับคนที่อยู่ในศาสนาพุทธ นะไม่ได้ไปมีความเชื่อเหมือนดังคนที่อยู่ในศาสนาพุทธแล้วฉันจะผิดตรงไหน พี่น้องครับ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวขอชี้แจงอย่างนี้นะว่า ในเมื่อเรารับรู้มาโดยตลอดนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นำเอาเรื่องราวของอะไรพิธีกรรมต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวันลอยกระทง เอาเรื่องของความเชื่อในศาสนาอื่นๆเนี่ยมาบอกกับพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็เข้าใจในระดับหนึ่งแล้วว่า แน่นอนอย่างยิ่งเราไปร่วมเทศกาลลอยกระทงเนี่ยไม่ได้ ถ้างั้นไปเที่ยวเฉยๆไปเดินดูเฉยๆได้ไหม พี่น้องครับ พี่น้องเข้าใจคำว่า ร่วมภารกิจหนึ่ง เฉลิมฉลองภารกิจหนึ่งไหม ถ้าเกิดพี่น้องเข้าใจในจุดนี้นะ แน่นอนอย่างยิ่งพี่น้องก็จะ รู้ทันทีเลยว่าอ๋อการไปปรากฏตัวที่นั่น การไปเดินดูชื่นชมในภารกิจของพวกเขาที่ได้ปฏิบัติกัน นั่นแหละ ถือว่ามีส่วนร่วมแล้ว เหมือนดังในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศชัดเจนว่า นะ ที่ตำบลบูวานะนบีถามซอฮาบะห์คนหนึ่ง ที่บอกว่าฉันนะบนบานกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วว่าจะไปเชือด บนบานกับอัลลอฮฺว่าจะเชือดแพะตัวหนึ่งที่ตำบลบูวานะ ท่านนบีก็ถามแล้วที่นั่น มีรูปเจวิตในการบูชายันไหม ที่นั่นเนี่ยมันมีการบวงสรวงเกี่ยวกับการเชือดสัตว์บูชายันต่อเทพเจ้าไหม ก็ปรากฏว่าไม่มีบอกโอเคนบีงั้นไปทำตามคำบนบานของท่านได้ ตรงเนี้ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบรรทัดฐานที่บรรดาซอฮาบะห์เข้าใจชัดเจนเลยว่าการไปปรากฏตัวการเข้าไปร่วมในงานการเข้าไปร่วมในสถานที่ที่เขามีการจัดเพื่อพิธีกรรมแห่งการเฉลิมฉลองเพื่อสักการะบูชาต่อเทพเจ้าอื่นสถานที่ตรงนั้นเราจะเข้าไปร่วมไม่ได้ เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมไปเที่ยวงานเขาไม่ได้อย่างเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่ผู้ศรัทธาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจ พอเข้าใจแล้วว่าโอ้ แน่นอนอย่างยิ่งทางศาสนาพุทธเนี่ยเขาเชื่อว่าการลอยกระทง เป็นการต้อนรับ พระพุทธเจ้าของพวกเขานะที่เสด็จมาสู่โลกในวันดังกล่าวคือวันลอยกระทง นะครับซึ่งแน่นอนอย่างยิ่ง มุสลิมเข้าไปร่วมงานนี้ก็เท่ากับว่าได้ไปมีส่วนร่วมในการต้อนรับพระเจ้าของศาสนาอื่นๆตามความเชื่อของคนในศาสนาอื่นด้วยเพราะเข้าไปอยู่ในวงนั้น นะ พี่น้องสังเกตไหมหลักการอิสลามเนี่ยห้าม ผู้ศรัทธาทั้งหลายที่จะไปนั่งร่วมโต๊ะ กับคนที่กินเหล้านั่งอยู่ในงานที่งานนั้นเนี่ยมีการเฉลิมฉลองด้วยการกินเหล้าต้องออกจากงานนั้นเลย ถ้าไม่ออกจากงานนั้นยังอยู่ที่โต๊ะนั้นยังอยู่ในงานนั้นเรากับคนกินเหล้าบาปเท่ากัน สังเกตนะอันนี้เรื่องแค่บาปที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของศาสนาอื่น สัมมาหาอะไรกับการที่เราได้เข้าไปแล้วก็ไปสนุกสนานด้วยไปยินดีด้วยไปยิ้มกริ่มอยู่ในงานด้วย อันเนื่องมาจากเขาจัดงานขึ้นมาเพื่อที่จะต้อนรับพระเจ้าของพวกเขาเพื่อที่จะบูชาพระเจ้าของพวกเขา เห็นไหมพี่น้อง แค่ขนาดเข้าไปในงานบนโต๊ะที่มันมีเหล้าตั้งอยู่เราไปนั่งแม้ว่าเราจะไม่กิน เรากับคนกินในงานนั้นมีบาปเท่ากัน เช่นเดียวกัน ในการที่เราเข้าไปร่วมในงานใดก็ตามแต่โดยเฉพาะเป็นงานที่มีอะไรล่ะตำนานหรือมีเรื่องราวมีที่มาที่เกี่ยวข้องกับการบูชาพระเจ้าอื่นเป็นหลักของพวกเขาแน่นอนอย่างยิ่งเรากับเขานี่บาปเท่ากันผมจึงบอกอย่างนี้ไง บอกกับพี่น้องว่าระวังนะ ถ้าเรารู้แล้วว่า เทศกาลลอยกระทงเนี่ยเป็นงานที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการบวงสรวงสักการะต่อเทพเจ้าของศาสนาของเขา เพื่อเป็นการต้อนรับในตำรับตำราบอกไว้ชัดเจนเนี่ยเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาสู่โลกนะครับของพระพุทธเจ้าในศาสนาของพวกเขาใช่ไหมเราเข้าไปร่วมในงานก็เท่ากับเราเนี่ยมีแนวความคิดตรงนี้ไปร่วมเฉลิมฉลองในการกลับมาของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธไปด้วย นั่นแหละ มันคือความหมายตรงนั้น ในงานที่มีเลี้ยงเหล้าบนโต๊ะที่มีเหล้ากินเราไปนั่งบนโต๊ะตรงนั้นแม้ว่าเราจะไม่กินเรากับคนกินเหล้าบาปเท่ากัน เราเข้าไปในงานแน่นอนอย่างยิ่งเราไม่ได้ไปเชื่อตามเขาไม่ได้ไปสักการะบูชาแต่เข้าไปร่วมงานเขาเรากับเขาเนี่ยอยู่ในสถานะเดียวกันก็คือร่วมเฉลิมฉลองร่วมแสดงความยินดีในการกลับมาของเทพเจ้าของศาสนาอื่น อันนี้มันชัดเจนเลยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นจึงให้ความกระจ่างกับพี่น้องนะครับว่าไม่อนุญาตเด็ดขาด ในการที่เราจะไปร่วมงานลอยกระทง แม้ว่าเราจะไม่ไปลอยกระทงกับเขาไม่ได้ไปจุดพลุกับเขาในการที่ไปร่วมในงานนั่นแหละเท่ากับว่าเรานั้นมีความผิดในฐานะที่ไปแสดงความยินดีไปชื่นชมไปเห็นดีเห็นงามกับ การที่เขากำลังทำตรงนี้เขาทำเพื่ออะไรล่ะบูชาสักการะต่อพระเจ้าของศาสนาของเขานะครับ ประเด็นต่อมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราอย่างนี้นะ ท่านนบีสอนว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม มันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม บุคคลใดก็ตามแต่ที่เลียนแบบชนกลุ่มหนึ่ง เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชนกลุ่มนั้น เลียนแบบอะไรล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามเลียนแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเลียนแบบพฤติกรรมการบูชาของศาสนาอื่นมาเป็นแบบในการที่จะปฏิบัติหรือไปแสดงความยินดีเห็นดีเห็นงามมีส่วนร่วมนั่นแหละ อยู่ในข้อกำหนด อยู่ในการตัดสินของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากหะดีษบทนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้อง มีการตระหนักให้มากๆคิดตึกตรองไข้ควร สิ่งที่เราจะไปเฉลิมฉลองจะไปร่วมกับเขาเนี่ยมันอันตรายต่ออีหม่านของเราไหม พี่น้อง ไม่ต้องเพียงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเชื่อในศาสนาอื่น แค่มันมีน้ำเหล้ากินกันในงานนั้นๆมีผู้หญิงแต่งตัวโป๊เปลือยในงานนั้นๆมีการอะไรล่ะเล่นดนตรีมีเสียงเพลงในงานนั้นๆยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยสำหรับผู้ศรัทธาที่จะต้องออกจากสถานที่ตรงนั้นออกจากการเฉลิมฉลองตรงนั้นออกจากเทศกาลตรงนั้นใช่ไหมครับ แน่นอนอย่างยิ่ง มันคำตอบก็คือว่าใช่ แล้วไอ้เรื่องของเทศกาลลอยกระทงเนี่ยพี่น้องมันไม่ได้มีแค่อะไรนะแต่งตัวโป๊เปลือยไม่ได้มีแค่นี้ไม่ได้มีแค่เสียงเพลงไม่ได้มีแค่กินเหล้าไม่ได้มีแค่การเฉลิมฉลองที่ มันทำในสิ่งที่เกินกรอบของอิสลามไป ไม่ได้มีแค่นั้นนะแต่มันมีในเรื่องของความเชื่อตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะ เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ๊ะแต่ละครั้งคุยเรื่องเทศกาลลอยกระทงเอาเรื่องนี้มาย้ำทุกทีเลยต้องย้ำพี่น้อง เพราะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะบุดูอิลลาอียาฮุอัลลอฮ์ พระองค์ได้ทรงกำชับใช้ว่าอย่าได้มีการสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้เคารพภักดีอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น นะครับไม่อนุญาตที่จะให้เคารพภักดีหรือไปมีส่วนร่วมแสดงความยินดีในการเคารพภักดีอื่นจากอัลลอฮ์ อย่าได้ทำอย่างนี้เด็ดขาดอัลลอฮ์กำชับเอาไว้ในอัลกุรอานอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรายังไม่ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องทำไปทำมาชีวิตของเราเนี่ยก็จะถูกถอดออกจากการเป็นมุสลิมโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ เอารู้เท่าไม่ถึงการเอาโอเค อัลลอฮ์อภัยให้แต่ตอนนี้เนี่ยได้ฟังได้รับการอธิบายได้รับความกระจ่างได้รับความรู้ได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นตำนานก็ดีเป็นข้อสันนิษฐานก็ดีเป็นเรื่องราวเป็นที่มาของการลอยกระทงในทุกๆตำรับตำราเนี่ยเขาให้ข้อสรุปตรงกันเลยว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูชาสักการะต่อเทพเจ้าในศาสนาของเขาทั้งนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพี่น้องครับ จะไปเลียนแบบพวกเขาอย่างนี้ไม่ได้ จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานเฉลิมฉลองของพวกเขาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวของเรานั้น เป็นคนหนึ่งจากกลุ่มพวกเขา มันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมใครก็ตามแต่ที่ไปเลียนแบบหรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับพฤติกรรมการเฉลิมฉลองที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมของศาสนาอื่นเนี่ยนะเขาก็เป็นชนคนหนึ่งของคนกลุ่มนั้นไปด้วย ดังนั้นผู้ศรัทธาทั้งหลายต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ว่าเราเนี่ยต้องอยู่ในลักษณะที่เหมือนกับคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าที่จะไม่ไปร่วมเฉลิมฉลองอะไรแบบสเปะสปะ ถ้ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความผิดแล้วรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไปสนับสนุนแสดงความยินดี ต่อพิธีกรรมของศาสนาอื่นแล้วเนี่ยผู้ศรัทธาจะไม่เข้าไปร่วมเฉลิมฉลองจะไม่เข้าไปในงานนั้นจะไม่เข้าไปในเทศกาลนั้นอย่างเด็ดขาด เพราะผู้ศรัทธานั้น แน่นอนอย่างยิ่ง ในการปฏิบัติของเราในสังคมเนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในลักษณะที่แตกต่างจากพิธีกรรมพฤติกรรมหรืออากัปกิริยาของคนที่อยู่ในศาสนาอื่นโดยสิ้นเชิง กระแสนิยมจะเป็นยังไงก็ตามแต่นี่เดี๋ยววาเลนไทน์มาอีกแล้ว วาเลนไทน์มาทุกทีมันกลัวเหลือเกินว่าลูกหลานเยาวชนมุสลิมะทั้งมุสลิมีและมุสลิมะนี่แหละจะหลงเข้าไปกับกระแสแห่งวันวาเลนไทน์ตอนนี้กระแสเรื่องของการลอยกระทงนะครับก็มันก็ดึงเยาวชนของเราเนี่ยเข้าไปเฉลิมฉลองเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดงานต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูชายัญต่อเทพเจ้าของศาสนาอื่นทั้งนั้น พี่น้องครับมันเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาจะต้องมีความแปลก แปลกที่จะไม่ไปร่วมทั้งที่คนทั้งสังคมเขาร่วมเฉลิมฉลอง ไม่ไปร่วม เหมือนดังท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นเด็กหนุ่มอยู่เลยวันนั้นเป็นวันอีดเป็นวันอีดที่คนในหมู่บ้านทั้งหมดเลยจะออกไปร่วมเฉลิมฉลองกัน แต่ท่านนบีอิบรอฮีมไม่ออกไปร่วมเฉลิมฉลอง ทำตัวแปลก แปลกโดยที่เอาบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปฏิบัติบัญญัติบอกว่าอนุญาตก็ไปได้แต่บัญญัติแห่งศาสนาอิสลามบอกว่าไปไม่ได้ร่วมไม่ได้สนับสนุนไม่ได้เอื้อประโยชน์ไม่ได้เราก็ต้องอยู่ของเราแม้ว่าคนในสังคมอื่นๆจะมองว่าเราเป็นคนแปลกก็ตามแต่ เราร่วมไม่ได้เพราะ หลักการอิสลามมีกรอบ มีหลักปฏิบัติ มีกฎระเบียบมีข้อห้ามข้อใช้ที่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องน้อมรับเอามาปฏิบัติแม้ว่าข้อปฏิบัติเหล่านั้นเมื่อปฏิบัติแล้วคนในสังคมอื่นจะมองว่าเราเป็นคนแปลกก็ตามแต่ ก็ต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่นบีบอกเอาไว้นะครับว่าบาดาอัลอิสลามุกอรีบัน วะซยาอูดกอรีบันกะมาบาดา อิสลามเริ่มต้นเหมือนคนแปลกหน้า เขาเคารพภักดีพระเจ้าอื่นๆกันทั้งหมดเลยเราไม่ เราภักดีต่ออัลลอฮ์พระเจ้าที่แท้จริงเพียงองค์เดียวเท่านั้น เขาไปร่วมเฉลิมฉลองกันอะไรต่างๆมันมีการกินเหล้ามีการสักการะบูชาพระเจ้าอื่นมันเป็นพิธีกรรมของศาสนาอื่นมีการเล่นดนตรีมีการแต่งตัวโป๊เปยปะปนกันเราแปลก ไม่ไปร่วมกับงานตรงนี้ทั้งสังคมเขามีกระแสแห่งการนิยมที่จะไปเที่ยวกันไปเฉลิมฉลองกันเราต้องอยู่ในกรอบของศาสนา อยู่ในการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ งานลอยกระทง เราไปร่วมไม่ได้พี่น้อง เพราะการไปร่วมงานวันลอยกระทงก็เท่ากับว่าไปมีส่วนร่วมแสดงความยินดีเห็นดีเห็นงามกับการบูชายัญต่อเทพเจ้าอื่น จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
OPC คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidin เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกาย ทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่า antioxidant ในวิตามินซี 20 เท่า และสูงกว่าวิตามิน E 50 เท่า นอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี OPC สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Cal Grape Seed Oil สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Cal ที่อุดมไปด้วย OPC จากเมล็ดองุ่นสกัดเย็นทำให้คงคุณค่าของสาร OPC ไว้เกือบ 100% มี OPC สูงถึง 500 มิลลิกรัม เพราะใน 1 แคปซูล สกัดมาจากเมล็ดองุ่นกว่า 3,500 เมล็ด สามารถปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเส้นเลือดเปราะและหลอดเลือดอุดตัน ช่วยป้องกันมะเร็ง ป้องกันเซลล์สมองจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์แคลได้ที่ 0891150816 และ 022666901 ถึง
เมื่อน้ำมันฮับปะทุเซาดะ 100% ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารที่ช่วยบำรุงผิวพรรณหลายชนิดมาอยู่ในส่วนประกอบของสบู่เหลว ไวท์ช็อปขอเสนอ Black Sheet Shower Gel ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายสรรพคุณฮับปะทุเซาดะมีคุณสมบัติฆ่าเชื้อในตัวทำให้ชำระสิ่งสกปรกจากมลภาวะต่างๆสำหรับทุกสภาพผิวช่วยรักษาความชุ่มชื่นให้กับเซลล์ผิวหนังลดอาการแห้งกร้านของผิวบรรเทาโรคผิวหนังบางชนิดเช่นผื่นผิวหนังเรื้อรังลดจุดด่างดำที่ผิวหนังช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นช่วยปรับสภาพผิวที่ไหม้จากแสงแดดฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำให้กลับมามีชีวิตชีวาผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP และจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ราคาขวดละ 160 บาท สนใจสั่งซื้อโทร 0915544244 0915544255 เพื่อสุขภาพผิวที่ดีเช่นคุณ จากผลการสำรวจระดับโลกต่อรายการโทรทัศน์พบว่า 64% มีเนื้อหาด้านเพศสัมพันธ์ เนื้อหารายการแย่ลงเพราะความหยาบคาย ส่งเสริมการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ภาพที่รุนแรงทำให้เกิดการเลียนแบบ
พวกเราคือสถานีโทรทัศน์สีขาวที่มีอุดมการณ์และเป้าหมายที่จะนำเสนอเนื้อหาตามหลักการอิสลามที่สร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่อย่างมีศิลปะสำหรับทุกคนในครอบครัว White Channel ผลิตผลงานมากมาย เกิดจากการให้โอกาสของพี่น้อง ที่สนับสนุนเราผ่านการบริจาค
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
กล่าวตามผมง่ายๆนะครับภาษาไทยก็ได้ครับข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ปฏิญาณตน
ปฏิญาณตน
ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่ต้องเคารพสักการะภักดี
ที่ต้องเคารพสักการะภักดี
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลลอฮ์
และท่านนบีมุฮัมมัด
และท่านนบีมุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของพระองค์
เป็นศาสนทูตของพระองค์
มาร่วมเป็นหุ้นส่วนความดี
เพื่อสร้างความหวังและการเปลี่ยนแปลงสังคม
ไปกับพวกเรา
Allah, O you who were raised amongst us, coming with the word to be obeyed, you have brought to this city nobleness. Welcome best scholar to God's way. Ya Rasul Allah.
ให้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 
ในแต่ละเดือนสมาชิก White Channel เรามีของฮาดิยะห์จาก
ให้แบบที่หนึ่ง
100 บาทเรา
ให้
จุลสารไว้ที่ภายในประกอบไปด้วยเนื้อหาสาระมากมาย และดีวีดีรายการจงอ่าน
แบบที่สอง
500 และ 1,000 บาทเรา
ให้
จุลสารไว้วารสารใต้ร่มเงาอิสลามดีวีดีรายการจงอ่านดีวีดีรายการกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์
แต่
ถ้าเป็นสมาชิกใหม่ในแต่ละแบบเรา
ให้
พวงกุญแจสุดเก๋
พิเศษ
สมาชิกใหม่หรือต่ออายุสมาชิกครบ 600 บาทขึ้นไป รับไปอีกกระเป๋าเท่ๆเรา
ให้
ทั้งหมดนี้เรามอบ
ให้
เฉพาะสมาชิกเท่านั้น
นายเราอยากสมัครสมาชิกไว้อะ
ดีเลยดีเลย งั้นไปกับเรา เราจะไปต่ออายุสมาชิกพอดี
สนใจสมัครสมาชิกโทร 085 059 0260 085 099 28